ห้องสมุดประชาชนอำเภอรามันจังหวัดยะลา สังกัดศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอรามัน ตั้งอยู่เลขที่ 1 ถนนจรุนวิถี ตำบลกายูบอเกาะ อำเภอรามัน จังหวัดยะลา ภายใต้การบริหารงานโดย นางธนธร แก้วเป็นทอง ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอรามัน มีครูและบุคลากรในการขับเคลื่อนการดำเนินงานจำนวน 67 คน ประกอบด้วยข้าราชการครูจำนวน 13 คน ครูอาสาสมัครจำนวน 8 คน ครูกศน.ตำบลจำนวน 17 คน ครูอาสาป่อเนาะจำนวน 23 คน บรรณรักษ์จำนวน 1 คน ครูผู้สอนคนพิการจำนวน 1 คน จ้างเหมาบริการจำนวน 3 คน โดยมีคณะกรรมการสถานศึกษาเป็นที่ปรึกษาในการขับเคลื่อนการดำเนินงานของห้องสมุดประชาชนอำเภอรามัน มีทิศทางการดำเนินงานของห้องสมุดประชาชนอำเภอรามันที่สอดคล้องกับนโยบาย และจุดเน้นของสำนักงานกศน.
กศน.อำเภอรามันได้มุ่งเน้นการดำเนินงานตามวิสัยทัศน์ของสถานศึกษา โดยให้ประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมายได้รับประโยชน์ทางการศึกษาที่หลากหลายและทั่วถึง สามารถดำรงตนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข บนรากฐานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
วิสัยทัศน์ ประชาชนกลุ่มเป้าหมาย ได้รับโอกาสทางการศึกษาที่หลากหลายและทั่วถึง สามารถดำรงตนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข บนฐานรากของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์สถานศึกษา พัฒนาความรู้ สู่คุณภาพชีวิตที่ดี ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ห้องสมุดประชาชนอำเภอรามัน มีภูมิทัศน์ภายในและภายนอกที่มีความสะอาด สวยงาม จัดภูมิทัศน์ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับทุกช่วงวัย ภูมิทัศน์ภายใน มีการจัดทรัพยากรสารสนเทศอย่างเป็นระบบ และจัดให้มีมุมบริการการเรียนรู้ที่หลากหลาย ดังนี้ มุมหนังสือความรู้ทั่วไป มุมหนังสือนวนิยาย เยาวชน เรื่องสั้น มุมภาษาศาสตร์ มุมเด็ก มุมส่งเสริมอาชีพ เศรษฐกิจพอเพียง มุมประวัติศาสตร์ ชาติไทย มุมสมเด็จเจ้าฟ้า สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มุมดิจิทัล มุมพัฒนาทักษะภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร มุมพอเพียง ห้องสมุดประชาชนอำเภอรามัน มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการ ในการให้บริการ การจัดกิจกรรม และสื่อทรัพยากรสารสนเทศ เพื่อให้บริการได้อย่างรวดเร็ว ตรงกับความต้องการของผู้ใช้บริการ มีความทันสมัย มีการจัดหาสื่อทรัพยากรสารสนเทศใหม่ๆ ให้บริการอยู่เสมอ โดยมีการสำรวจความต้องการของผู้ใช้บริการ และสำรวจความพึงพอใจของผู้เข้าร่วมกิจกรรม โดยสำรวจผ่าน Google Form ห้องสมุดประชาชนอำเภอรามัน เป็นศูนย์กลางแหล่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตในชุมชน มีหน้าที่ให้บริการความรู้ และจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านภายในและภายนอก ได้รับการสนับสนุนความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ในการมีส่วนร่วม จัดการศึกษาตามอัธยาศัยในพื้นที่อำเภอรามัน เพื่อส่งเสริมกระตุ้นให้ประชาชนทุกช่วงวัย เห็นความสำคัญของการอ่าน การเรียนรู้ด้วยตนเอง มีทักษะการเรียนรู้ที่จำเป็น ผ่านกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ในปีงบประมาณ 2565 มีสมาชิกผู้ใช้บริการห้องสมุดทั้งสิ้น 2,098 คน กิจกรรมที่ดำเนินการจัด ได้แก่ 1. โครงการนิทรรศการความรู้วันสำคัญ และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ QR Code เพจห้องสมุดประชาชนอำเภอรามัน 2. โครงการส่งเสริมการอ่าน นั่งที่ไหน อ่านที่นั่น 3. โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่ เคลื่อนความรู้ คู่อาชีพ สู่ชุมชน 4. โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน นำหนังสือ สื่อ ให้บริการแก่พ่อค้าแม่ค้า
ก็คือเรารู้คำภาษาอังกฤษ University in the world reading book ก็คือมหาวิทยาลัยที่สูงสุดในโลกก็คืออ่านหนังสือ
5. โครงการจัดทำนวัตกรรมส่งเสริมการอ่าน ถักทอ 4 ภาษา
ถักทอสี่ภาษาน่ารู้กับห้องสมุดประชาชนอำเภอรามัน
Vessel.
ภาชนะ
Bekas. Container.
6. โครงการฝึกอาชีพ การทำลูกอมกระชาย สต็อปโควิด และลูกอมไร้ควัน 7. โครงการ 2 เมษา วันรักการอ่าน 8. โครงการบ้านหนังสือชุมชน กศน.อำเภอรามัน มีหนังสือชุมชนจำนวน 16 แห่ง มีอาสาสมัครการอ่านจำนวน 16 คน จัดกิจกรรมหมุนเวียนหนังสือ 9. ห้องสมุดมีชีวิต มุมความรู้กินได้ สร้างอาชีพสู่ชุมชน กิจกรรมอ่านดี สร้างอาชีพ 10. โครงการส่งเสริมการอ่านในเด็กปฐมวัย กิจกรรมเล่านิทานพาเพลิน 11. โครงการกิจกรรมส่งเสริมการอ่านสำหรับนักศึกษาสถาบันศึกษาป่อเนาะ กศน.อำเภอรามัน กิจกรรมจัดมุมเรียนรู้ตลอดชีวิต จากความสำเร็จในการส่งเสริมให้นักศึกษา ประชาชนทุกช่วงวัย มีทักษะชีวิตการทำงาน ทักษะการเรียนรู้ สื่อ และนวัตกรรม ผ่านโครงการและกิจกรรม การันตีด้วยผลงานสู่รางวัลที่ภาคภูมิใจ รางวัลห้องสมุดประชาชนอำเภอดีเด่น ระดับจังหวัด อันดับที่ 3 ประจำปี 2563 รางวัลบรรณรักษ์ดีเด่น ระดับจังหวัด อันดับที่ 2 ประจำปี 2564 รางวัลห้องสมุดประชาชนอำเภอดีเด่น ระดับจังหวัด อันดับที่ 2 ประจำปี 2564 ได้รับรางวัลครูพี่เลี้ยงที่ปรึกษาในการส่งเสริมการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ระดับจังหวัดในรูปแบบออนไลน์ โดยใช้โปรแกรมคาฮูตจนนักศึกษาได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับกลุ่มสำนักงานกศน.ชายแดนใต้ ประจำปี 2564 รางวัลห้องสมุดประชาชนอำเภอดีเด่น ระดับจังหวัด อันดับที่ 1 ประจำปี 2565 ห้องสมุดประชาชนอำเภอรามัน เป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิต คู่ชุมชน สร้างโอกาส ความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางการศึกษา เพราะการพัฒนาคนคือการพัฒนาท้องถิ่น และการพัฒนาท้องถิ่น คือการพัฒนาประเทศชาติ อีกทางหนึ่งนั่นเอง